เอส ที จี สี่สิบสี่ หรือที่รู้จักในชื่อสตูมเกแวร์ สี่สิบสี่ เป็นปืนที่ถูกพัฒนาโดยนาซีเยอรมันในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ออกแบบขึ้นจากแนวคิดว่าจะต้องมีปืนที่ใช้กระสุนขนาดกลาง สามารถยิงเป็นชุดหรือยิงเดี่ยวได้ ทำให้รวมข้อดีของปืนกลเล็กและปืนยาวเข้าไว้ด้วยกัน รุ่นต้นแบบเริ่มปรากฏในปี หนึ่งเก้าสี่สาม และผลิตในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ โดยมีนักออกแบบหลายคนเกี่ยวข้องรวมถึงฮูโก้ ชไมเซอร์ จุดเด่นคือระบบยิงกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ การใช้กระสุนขนาดกลางทำให้ควบคุมการยิงได้ง่ายขึ้นเมื่อยิงต่อเนื่อง รูปทรงและระบบการทำงานออกแบบให้เหมาะกับการยิงในระยะปานกลางถึงใกล้ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวของทหารราบในสนามรบ สตูมเกแว สี่สิบสี่ จึงมักถูกเรียกว่าเป็นปืนรุ่นแรกๆ ที่มีแนวคิดแบบ Assault Rifle และมีอิทธิพลต่อการพัฒนาอาวุธเล็กสมัยหลังทั้งในด้านแนวคิดและการออกแบบ สรุปง่ายๆว่า เอส ที จี สี่สิบสี่ คือระบบปืน แนวคิดใหม่ของปืนรบที่ผสมความคล่องตัวกับกำลังยิง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์อาวุธปืน